สนับสนุนโดย นอสตา โลจิสติก สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Insight Talk by Transport Journal นะครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับเราสองคนผม อาร์ตชัยวัฒน์เกศสม และพี่ปุ้มพันธิพาจุลเพชร สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องอาร์ต
เรากลับมาพบกันแบบนี้ในทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
มาร่วมพูดคุยเจาะลึกในประเด็นที่น่าสนใจรวมถึงประเด็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน
อืมใช่ค่ะ
และต้องบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้พี่ปุ้มการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายขึ้น
ค่ะคือ
ทำให้ภาครัฐเนี่ย มีการประกาศปลดล็อกในบางกิจกรรม
อือฮึ ค่ะ
นะครับ คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลายอุตสาหกรรมเริ่มกลับมาดำเนินการแล้ว รวมถึงการเดินทางของประชาชนจะเห็นได้ว่ารถเริ่มมีติดบ้างแล้ว
อือฮึ
รวมถึง่
ใช
หนาแน่นบ้างนะครับ
ค่ะซึ่งไม่ว่ารัฐบาลจะปลดล็อกอยู่ในเฟสไหนก็ตามแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อ่าใช่ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงทีนี้ใครที่จะอยู่รอดในธุรกิจนั้นๆจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึค่ะ อือฮึ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือภาคของการศึกษาด้วยพี่ปุ้ม เพราะว่าถือว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับในการผลิตบุคลากร เพื่อป้อนกับตลาดแรงงานรวมถึงภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
และในวันนี้เราก็จะไปร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรินีมณีศรีนะครับ คณบดีวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมหาวิทยาลัยศรีปทุม คือเราจะไปร่วมพูดคุยว่าในยุค NewNormal ตอนนี้เนี่ยภาคของการศึกษาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวอย่างไรอ่ะให้สอดรับรวมถึงหลักสูตรการเรียนการสอน
อือฮึ ปรับตัวอย่างไรบ้าง
รูปแบบที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไร
ค่ะ อือฮึใช่
เดี๋ยวนี้เราไปร่วมพูดคุยเจาะลึกกันนะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรินีมณีศรีคณบดีวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมหาวิทยาลัยศรีปทุมอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนเลยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องเรียกว่าโควิดเป็นสิ่งที่ทำให้สถาบันการศึกษาได้เปลี่ยนรูปแบบ
อือฮึ
จริงๆเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าในหลายๆสถาบันเนี่ยตั้งใจจะเปลี่ยนไปในรูปแบบของออนไลน์กันพอสมควรแล้ว แต่ก็
อือฮึค่ะ
ครับ
อย่างหนึ่งเนาะว่า อาจารย์ส่วนหนึ่ง ก็สามารถปรับปรับได้อีกส่วนหนึ่งก็ยัง เพราะแต่แต่สถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยทำให้อาจารย์ทุกคนต้องปรับตัวให้ได้ อาจารย์เลยมองว่ามันเป็น มันเป็นผลกระทบทั้งเชิงลบแล้วก็เชิงบวกไปพร้อมๆกันนะคะ
อาจารย์ครับทีนี้ในรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปในส่วนของหลักสูตรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์บ้างไหมครับ
ในส่วนนี้ของวิทยาลัยเองเนี่ยเราปรับกันเยอะเลย แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการปรับกันพอสมควร
อือฮึ
อย่างหนึ่งคือเราเราเน้นรายวิชาที่ทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ค่ะ
อืม
นะคะ พอเจอวิกฤตโควิดเข้าไปเนี่ยตอนนี้เราก็เลยคุยกันใหม่ว่าเราจะทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางในบางแผน
อือฮึ
ในบางหลักสูตรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขณะนี้เราก็กำลังดีไซน์แล้วก็พยายามทำยังไงที่จะทำให้ระบบ e-learning ของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าเรามีทำไว้บ้างแล้ว แต่แต่มันอาจจะดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเนี่ยยังน้อย ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำคือเราจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าการเรียนออนไลน์ที่สนุกไม่น่าเบื่อ ไม่ใช่ดูวิดีโอคลิปแห้งๆแบบ
อือฮึค่ะ
ครับ
นี้ค่ะ จะทำกันยังไง แล้วก็เปิดหลักสูตรออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์ครับแน่นอนว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันของแต่ละมหาวิทยาลัยสูง ทีนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยมีการเตรียมพร้อมหรือว่ารับมือกับนักศึกษาที่อาจจะเข้ามาน้อยหรืออะไรยังไงครับ
ค่ะในส่วนนี้เราเราก็ต้องยอมรับนะคะในในส่วนของนักศึกษาเองที่ ด้วยด้วยเทรนด์โลกเนาะ
ครับ
จำนวนเด็กก็น้อยลงอยู่แล้วประจวบกับสภาวะวิกฤตนี้ด้วยที่
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็อาจจะผลมาจากผู้ปกครองที่อาจจะสูญเสียรายได้ไปนะ
อืม
ค่ะ
คะ แล้วก็ ด้วยนักศึกษาบางส่วนเนาะเทรนด์ตอนนี้ก็คือ เอ่อเขาเขาจะเริ่มทำงานไวขึ้นหมายความว่าตั้ง
ครับ
อือฮึค่ะ
มมต้นมต้นมปลายเขาก็จะมีอาชีพอิสระของเขาละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในส่วนของการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจของผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาเนี่ยลดน้อยลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมเองก็ตระหนักดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรับตัวอย่างมากก็คือเราพยายามทำหลักสูตรออนไลน์เพื่อสนับสนุน ส่งเสริมแล้วก็ reskill upskill ให้กลุ่มคนทำงานมากขึ้น
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เหมือนการขยายตลาดไปอีกสู่กลุ่มหนึ่งที่ที่เรามองว่า ภาวะวิกฤตเนี้ยเขาน่าจะมีเวลาเรียนออนไลน์มากขึ้น
อืม
อืม
ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มคนทำงานซึ่งมีจำนวนมาก แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกค่ะว่าเราจะ
ค่ะ
ออกแบบหลักสูตรยังไงให้ตอบโจทย์สำหรับคนวัยทำงานอาจจะไม่ต้องมาเรียน
อือฮึ อือฮึ
สามถึงสี่ ปีอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็น
ครับ
คอร์สออนไลน์สั้นๆนะคะแล้วก็เก็บสะสมเครดิตเอาไว้ นะคะเมื่อไหร่ที่เขาเรียนครบและคิดว่าปริญญามีความสำคัญกับเขาตรงนี้ก็
อือฮึ
อืม
ค่อยมาเทียบโอนเครดิตไปค่ะอันนี้สิ่งสิ่งอย่างหนึ่งซึ่งเออเราเรามองว่าขณะนี้เราแข่งกันในสถาบันอุดมศึกษาไหม
ครับ
เออเราเราเราต้องคิดร่วมคิดกันใหม่อะค่ะว่า เราไม่น่าจะมาแข่งกันในสภาวะการแบบนี้แต่สิ่ง
อืม
อืม
ที่อาจารย์กบมองก็คือแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยควรจะสร้างจุดเด่นของตัวเองแล้วว่าจะเด่นไปในทางไหนเอาจริงๆในมุมของวิทยาลัยโลจิสติกส์เองเนี่ย
อือฮึ
ครับ
จริงๆแล้วเขามีกลุ่มกลุ่มอาชีพหลายแขนงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสายเรืออากาศบก
อืม
น้ำ เทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เราเราน่าจะมาคุยกันแล้วก็สร้างเครือข่ายกันว่า
อือฮึ
ครับ
แต่ละมหาวิทยาลัยจะเข้มแข็งในกลุ่มอาชีพไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเราสามารถที่จะ
อืม
เรียนข้ามสถาบันกันได้อันนี้ในมุมของอาจารย์กบนะคะที่ไม่อยากมองภาพว่าวิกฤตนี้จะทำให้เราแข่งขันกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์คะแล้วอย่างเรื่องการสร้างเครือข่ายของแต่ละมหาวิทยาลัยอะค่ะตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันมาบ้างหรือยังอะคะ
ตอนนี้จริงๆเนี่ยก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดนะคะเรากำลัง
ค่ะ
รวมเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาที่เปิดในหลักสูตรโลจิสติกส์ทั่วประเทศ
อือฮึค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะมีทั้ง กลุ่มมหาวิทยาลัยเอกชนรัฐบาลแล้วก็
อือฮึ
กลุ่มราชภัฏราชมงคลนะคะ ซึ่งเราก็เห็นตรงกันแบบนี้ค่ะว่าด้วยด้วยเกือบทุกมหาวิทยาลัยเนาะที่เปิดหลักสูตรทางด้านโลจิสติกส์
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ในมุมของโลจิสติกส์อย่างที่บอกไปเนี่ยมันแตกแขนงได้อีกเยอะแยะมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะจริงๆเราจะมี ลงนามความร่วมมือกันประมาณปลายปลายเดือนมีนาคม ค่ะแต่ พอสภาวะการโควิดปั๊บเนี่ยมันทำให้การลงนามต้องเลื่อนไปก่อน
อืม
แต่ตอนนี้เราก็กำลังคุยกันอยู่ค่ะว่าเดี๋ยวหลังจากโควิดเนี่ยเราเราคงจะ
ครับ
ต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอน
อื
เราเราเจอ
ม
รูปแบบใหม่ NewNormal เข้ามาเราอาจจะต้องทบทวนข้อตกลงกันอีกครั้งหนึ่งแต่เราก็ยังยืนยันที่เราจะมีความร่วมมือกัน
ครับ
อืม
เพื่อสร้างเขาเรียกว่าความโดดเด่นและแตกต่างกันในแต่ละมหาวิทยาลัยที่เปิดสาขาโลจิสติกส์เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับทีนี้ตลาดแรงงานในปัจจุบันความต้องการบุคลากรทางด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเป็นยังไงบ้างครับ
นี้เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลจิสติกส์และ supply chain เนี่ยตลาดแรงงานเนี่ยถ้าในกลุ่มอาชีพเนี่ยอาจารย์บอกว่ายังยังมีอยู่จำนวนมากหลายหมื่นตำแหน่ง นะคะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้
อืม
demand กับ supply เราก็ ค่อนข้างสมดุลกันเพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยก็เปิดใน
อือฮึ
ใน สาขาโลจิสติกส์นี้เช่นเดียวกัน
ครับ
อาจารย์ผมคิดว่าเกือบทุกมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งก็คือเป็นสาขาที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้ว
อือฮึ
นะคะประเทศชาติต้องขับเคลื่อนด้วย
อืม
ค่ะ
ด้วยหลักโลจิสติกส์และ supply chain นะคะทั้งโครงสร้างพื้นฐานระบบรางรถบรรทุก ทางอากาศทางทะเลตรงนี้มาหมดนะคะแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการด้วยแต่สิ่งสำคัญที่ที่อาจารย์กบมองว่า
ครับ
ยังขาดแคลนอยู่อีกหนักอย่างอย่างหนักก็คือในในกลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้ทักษะความเชี่ยวชาญพิเศษ
อืม
นะคะแล้วก็กลุ่มที่จะเน้นไปทางด้านเทคโนโลยีโลจิสติกส์นะคะอาจจะเห็นได้ว่าในช่วงโควิดเนี้ยในธุรกิจ
อือฮึค่ะ
last mile delivery หรือหรือการ ส่ง ส่งของอีคอมเมิร์ซต่างๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
มาแรงมาก
อืม
ก็ต้องบอกว่าโควิดก็ทำให้อาชีพนี้ยิ่งยิ่งมีบทบาทสำคัญมากขึ้น แล้วก็อยากให้จับตามองหลังจากโควิดเนี่ย ธุรกิจขนส่งนะคะแล้วก็ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ
อืม
อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะแต่ว่า
ค่ะ
จะมีความต้องการเพิ่มอีกหลายเท่าตัวค่ะก็ยังยืนยันว่ายังเป็นกลุ่มสาขาแล้วก็กลุ่มอาชีพที่มาแรงแล้วก็มาแรงต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนรูปแบบไป นะคะอย่างในในยุคของ NewNormal เนี่ยก็ต้องจับตาดูค่ะว่า supply chain จะเปลี่ยน รูปแบบการบริหารจัดการไปอีก
อืม
ในมุมไหนค่ะจะมีเทคโนโลยีเกิดขึ้นอีกมากมายเพื่อ
ครับ
support อาชีพนี้ค่ะ
ครับทีนี้ในฐานะของนักวิชาการนะครับอาจารย์มองสถานการณ์โลจิสติกส์ของไทยในอนาคตหรือว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนครับ
ถ้ามองในอนาคตนะคะอาจารย์ก็อยากจะมองเป็นสามสามระยะด้วยกันคือระยะฟื้นฟูเร่งด่วนก็คือหลังจากหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
อาจารย์เชื่อว่าณขณะนี้เองนะกลุ่มขนส่งก็ปรับตัวไปเยอะ
ครับ
นะปรับตัวหมายความว่าเขาเริ่มสร้างแพลตฟอร์มที่
อืม
อือฮึ
จะสื่อสารกับลูกค้าผ่านออนไลน์มากขึ้น ซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยผู้ประกอบการไทยเราค่อนข้างห่างไกลกับกับเรื่องเหล่านี้นะคะจะเป็นกลุ่มของผู้ให้บริการต่างชาติมากกว่ามาพร้อมกับแพลตฟอร์มต่างๆแต่ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่ผู้ประกอบการไทยเริ่มลงรวมตัวกันแล้วที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆตรงนี้ก็อยากให้
ค่ะ อือฮึ
น้องๆนะคะติดตามนะคะรูปแบบแพลตฟอร์มใหม่ของ กลุ่มขนส่งของผู้ประกอบการไทยด้วย
ครับ
นะแล้วก็ ในส่วนของระยะกลางหลังจากนี้อย่างที่อาจารย์กบบอกไปว่าหลังจากวิกฤตโควิดแล้วเรามีการปรับตัวฟื้นฟูซึ่งณขณะนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยก็ปรับตัวอยู่ณขณะนี้แล้ว
อืม
ที่จะส่งของมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแล้วก็ระยะกลางในในช่วงอีกปีหนึ่งนะคะหลังจากโควิด อาจารย์กบก็เชื่อว่ารูปแบบธุรกิจผู้ให้บริการโลจิสติกส์ของไทยเนี่ยจะเริ่มปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์ในยุคดิจิทัลมาก
ครับ
นะคะ มากขึ้นเพราะว่าในส่วนหนึ่งถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยเชื่อว่า
อ๋อ
ณขณะนี้เองก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มผู้ประกอบการไทยที่ที่ก้าวข้ามไอ้ก้าวก้าวผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะคะเชื่อว่าเขาจะอยู่ในรูปแบบของการจัดการธุรกิจแนวใหม่ละ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ในอนาคตในระยะอีกห้าปีข้างหน้านะคะ รูปแบบของ Logistics Supply Chain เนี่ย จะบอกว่าจะมาในมุมที่ที่เรียกว่ามีความเป็นเป็นอัตโนมัติมากขึ้น
อ่า
อือฮึค่ะ
นะคะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะ control โดย robot มีการนำ Machine Learning เข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นในความหมายก็คือแรงงานด้านโลจิสติกส์ในอนาคตเนี่ยจะลดน้อยลง
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ก็เลยอยากจะบอก
อือฮึ
ค่ะในกับน้องๆนะคะแล้วก็รวมถึงสนับสนุนเครือข่ายด้านโลจิสติกส์ ในอนาคตเราอาจไม่จำเป็นจะต้องผลิตแรงงานด้านโลจิสติกส์แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
เราเรามาผลิตคนที่มีทักษะมีองค์ความรู้ด้านดิจิทัลนะคะที่สามารถควบคุม robot หรือ machine ได้ในการทำงานโลจิสติกส์ค่ะเพราะฉะนั้นในมุมของที่มีทักษะคิดวิเคราะห์ทางด้าน Big Data นี่กำลังจะมาแรงในอนาคต
อือฮึค่ะ
นะคะแล้วก็มาแรงในกลุ่มอาชีพนี้มากๆค่ะอันนี้สิ่งที่อาจารย์กบบอกไว้ในแต่ละระยะของ
ครับ
ของโลจิสติกส์ค่ะ
อืม
อืมค่ะอาจารย์คะท้ายที่สุดนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์อะค่ะว่าหลักๆแล้วต้องปรับตัวในด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ก็อย่างที่อาจารย์กบบอกไปเนาะว่าในอีกสามสามระยะนี้หลังโควิดนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้นี่ต้องปรับตัวอย่างมากก็คือในในเรื่องของ การสื่อสารกับลูกค้า ผ่านระบบออนไลน์นะคะ จริงๆในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็คุยกันมานานแล้วแล้วก็อย่างบริษัทต่างชาติเขาก็พยายามนำสิ่งนี้
อือฮึค่ะ
มาเป็นมาเป็นรูปแบบแล้วก็พยายามดึงลูกค้าของผู้ประกอบการไทยไปเยอะ
ครับ
นะสิ่งที่อาจารย์กบต้องต้อง เอ่ออยากให้ปรับตัวอย่างมากนะคะก็คือในเรื่องของทางด้านดิจิทัลต่างๆอาจารย์กบเชื่อมั่นใน ในการให้บริการเชิง physical นะหรือเชิงทางกายภาพ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญ ในการขนส่งแต่ละเส้นทาง นะคะประกอบกับรถร่วงต่างๆที่เชื่อ
อือฮึค่ะ
ครับ
มั่นว่าคนไทยมีระบบ มาตรฐานต่างๆที่ บอกได้เลยว่าบางทีเนี่ยเราเราอาจจะเหนือกว่าต่างชาติด้วยซ้ำแต่เราจะแพ้ในเรื่องระบบเทคโนโลยีนะคะแล้วก็
อืม
พวก ระบบสารสนเทศต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผู้ประกอบการไทยปรับอีกนิดนึง แล้วก็เปิดเปิดใจที่จะยอมรับนะคะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้ว แล้วก็ลูกค้าเนี่ย ตอนนี้ช็อปผ่านออนไลน์ทั้งหมดนะคะ
ครับ
ก็ก็อยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยเน้นตรงนี้เป็นสำคัญ แล้วก็คอยติดตามว่า ขณะนี้เนี่ยเทคโนโลยีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแล้วแค่ไหนนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ได้โอกาสประชาสัมพันธ์ว่าในโอกาสนี้เนี่ย ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมเองก็พยายามจะผลิตหลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรออนไลน์ต่างๆนะคะเพื่อ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
support ผู้ประกอบการ
อือฮึค่ะ
ศรีปทุมเองโดยวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเนี่ยเราก็จัด Supply Chain Round Table นะคะทุกๆวันศุกร์หกโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง ในในรายการนั้นเนี่ยเราเชิญวิทยากรแล้วก็ผู้ที่ร่วมร่วมเสวนาใน Round Table เนี่ย
ครับ
เป็นระดับ big name ในอุตสาหกรรมนะคะซึ่งมาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันในหัวข้อต่างๆนะคะก็เป็นรายการที่เราพยายาม
อืม อื ม
ให้ผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์เนี่ย ได้ปรับตัวโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนเข้าไป ร่วมรับฟังนะคะผ่านระบบซูมค่ะ
ครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรินีมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับ Insight Talk ในวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะเห็นได้ว่าสถาบันการศึกษาก็มีการปรับตัวมากขึ้นซึ่งเขาทำมาก่อนที่จะเกิดโควิด
อืม
สิบเก้า นั่นคือการปรับเข้าสู่ระบบออนไลน์มากขึ้น
เพราะว่าเทรนด์โลกตอนนี้เนี่ยระบบออนไลน์ระบบอัตโนมัติเนี่ยมีความสำคัญและพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงให้สอดรับซึ่งในอนาคตเนี่ยสิ่งที่สำคัญพี่ปุ้มเหมือนที่อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรินีได้บอกไว้อะ
ค่ะอือฮึใช่ อืม ใช่ค่ะ
คือในอนาคตเนี่ยภาคของการศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจะมาร่วมมือกัน
อือฮึ
คือแทนที่จะแข่งขันกันเพราะว่าการรับนักศึกษาในอนาคตมันจะยากหน่อย
ใช่เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยก็จะมีจำนวนน้อยลง ฉะนั้นการร่วมมือกันมาแชร์ริ่งข้อมูลกัน
ครับ
แล้วก็สร้างมาตรฐานเดียวกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่และอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้คือในส่วนของผู้ประกอบการคือใครที่จะเดินหน้าต่อในธุรกิจนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอย่างหนักเพราะว่าระบบของอัตโนมัติระบบ
อือฮึ อือฮึ ใช่ ค่ะ
automatic ระบบ
อือฮึ
robot ที่จะมาใช้งานมากขึ้นเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญและไม่เพียงเท่านั้นนะครับในส่วนของบุคลากรด้านการศึกษา
อืม
คนที่จะมาคุมระบบต่างๆเหล่านี้แหละคือทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็อะไรก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นนะครับซึ่ง Insight Talk by Transport Journal ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาติดตามกันใหม่ทาง Facebook Fanpage Transport Journal Newspaper และช่องทางอื่นๆเดี๋ยวเราขึ้นไว้ทางด้านล่างนะครับสุดท้ายผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ